จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ iPhone 14 Pro Max Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra และ Xiaomi 13 Ultra ถูกแช่แข็งเป็นเวลา หก ชั่วโมง ชมคลิป Beats Studio Buds Plus หูฟังตัดเสียงรบกวนไร้สายสีใส วางจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เผยโฉมคุณสมบัติใหม่ที่จะมีในบริการของ Apple ภายในปีนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ iPhone 14 Pro Max Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra และ Xiaomi 13 Ultra ถูกแช่แข็งเป็นเวลา หก ชั่วโมง ชมคลิป เราก็เห็นการทดสอบการแช่แข็งของสมาร์ทโฟนมาก็เยอะแล้ว แต่ไม่ใช่บ่อยที่จะมีการทดสอบในระดับที่ยากกว่านั้น นั่นก็คือการแช่แข็ง และ Tech d o y e r ได้ทำให้ดูแล้ว ด้วยการนำเรือธงสามรุ่น iPhone 14 Pro Max Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra และ Xiaomi 13 Ultra มาแช่แข็งนาน หก ชั่วโมง แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ทดสอบเลือกใช้ Sparkling Water ซึ่งมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณสูง มาใช้เป็นของเหลวในการทดสอบ โดยนำ iPhone 14 Pro Max Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra และ Xiaomi 13 Ultra วางรวมไว้ในกล่องเดียวกัน แล้วเท Sparkling Water จนท่วม ก่อนนำไปแช่แข็งเป็นเวลา หก ชั่วโมง หลังจากผ่านไป หก ชั่วโมง ผู้ทดสอบได้นำสมาร์ทโฟนเรือธงสามรุ่นออกมาละลายน้ำแข็ง ซึ่งพบว่า iPhone 14 Pro Max Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra และ Xiaomi 13 Ultra ยังสามารถเปิดใช้งานได้ปกติ หลังจากถูกแช่แข็งนาน หก ชั่วโมง Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra สามารถใช้งานกล้อง เซ็นเซอร์ลายนิ้วมือใต้หน้าจอ และลำโพงได้อย่างดี แต่มีการแจ้งเตือนพบว่าของเหลวอยู่ในพอร์ตการชาร์จ พร้อมแนะนำให้ผู้ใช้งานรอให้พอร์ตชาร์จแห้งก่อนเสียบสายชาร์จ โดยรวมแล้วเรือธงของ Samsung ผ่านบททดสอบนี้ได้อย่างสบาย iPhone 14 Pro Max ผ่านการทดสอบได้อย่างสบายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Face ไอ ดี Dynamic Island และลำโพงทั้งหมดอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ แต่ในปีที่แล้ว iPhone 13 มีปัญหาเล็กน้อยกับลำโพง หลังจากเคยถูกทดสอบในแบบเดียวกัน Xiaomi 13 Ultra ก็ไม่มีปัญหาจากการทดสอบดังกล่าว ทุกอย่างยังคงทำงานได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง กล้อง และฟีเจอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแสดงผล แต่น่าสังเกตว่าเรือธงของ Xiaomi และ Apple ไม่ได้แจ้งผู้ใช้งานเกี่ยวกับการชาร์จอุปกรณ์ เนื่องจากภายในยังมีความชื้นอยู่ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Beats Studio Buds Plus หูฟังตัดเสียงรบกวนไร้สายสีใส วางจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท Apple เปิดให้สั่งจอง Beats Studio Buds Plus ในประเทศไทยแล้ววันนี้ หลังจากเปิดตัวครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีจุดเด่นที่ดีไซน์โปร่งใส วางจำหน่ายในราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท โดยมีสีขาวครีม และดำ ทอง ให้เลือกด้วย จุดเด่นของ Beats Studio Buds Plus สัมผัสอารมณ์ของเสียงที่ทรงพลังและสมดุลจากแพลตฟอร์มอะคูสติกที่ออกแบบมาเป็นพิเศษของ Beats เทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนแบบ Active เอ เอ็น ซี จะปรับให้เหมาะสมกับหูแต่ละคนโดยเฉพาะ โหมดฟังเสียงภายนอกจะปรับประสบการณ์ฟังให้กลมกลืนกับโลกรอบตัวของผู้สวมใส่ รองรับระบบเสียงตามตำแหน่งสำหรับ Dolby Atmos แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด สามสิบหก ชั่วโมง หูฟัง เก้า ชั่วโมง เคส ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ความสามารถใช้งานร่วมกับ Apple และ Android ที่ดียิ่งขึ้น พร้อมจับคู่ด้วยการแตะครั้งเดียว และประสานระบบนิเวศที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ประสิทธิภาพการโทรที่คมชัดจากไมโครโฟนที่เน้นจับเฉพาะเสียงพูดที่ได้รับการอัปเกรด หูฟังที่ทนเหงื่อและน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ จุกหูฟังอ่อนนุ่ม สี่ ขนาด จะมอบการสวมใส่ที่กระชับ สบายหูและมั่นคง พร้อมความแนบชิดสนิทพอดีเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีที่สุด ระยะสัญญาณที่ไกลขึ้น และสะดุดน้อยลงด้วย Class วันบลูทูธชั้นแนวหน้าของอุตสาหกรรม เคสชาร์จขนาดพกพาพร้อมด้วยช่อง ยู เอส บี ซี เผยโฉมคุณสมบัติใหม่ที่จะมีในบริการของ Apple ภายในปีนี้ SharePlay สำหรับรถยนต์ใน Apple Music Custom Plan ใน Apple Fitness Plus และแผนที่ออฟไลน์ใน Apple Map บริการระดับโลกของ Apple เป็นสิ่งที่ประสานรวมอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้ใช้งานจำนวนนับล้าน ตั้งแต่การค้นหาศิลปินใหม่ๆบน Apple Music ไปจนถึงการติดตามเหตุการณ์ปัจจุบันด้วย Apple News และ Apple Podcast รวมถึงการนำทางและการสำรวจโลกด้วย Apple Map โดยภายในปีนี้ผู้ใช้งานทั่วโลกจะสามารถค้นหาเพลิดเพลิน และทำสิ่งต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นบนอุปกรณ์ Apple เครื่องโปรดของตนเอง ด้วยคุณสมบัติและการปรับปรุงใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับ iOS เจ็ด iPadOS เจ็ด macOS Sonoma watchOS สิบ และ tvOS สิบเจ็ด บริการของ Apple ช่วยเติมเต็มชีวิตของผู้คนนับล้านในทุกๆวัน เราจึงพยายามอยู่ตลอดเวลาที่จะมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เอ็ดดี้ คิว รองประธานอาวุโสฝ่ายบริการของ Apple กล่าว เราไม่เพียงแต่ต้องการทำให้ทุกบริการทรงพลังมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้งาน แต่เราต้องการทำให้ผู้ใช้งานมีความสนุกสนานมากขึ้นด้วย และผมคิดว่าทีมงานของเราทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยกลุ่มคุณสมบัติใหม่ที่เราจะนำเสนอภายในปีนี้ ตั้งแต่ Collaborative Playlist ใน Apple Music ไปจนถึงแผนที่ออฟไลน์ใน Apple Map และประสบการณ์ใหม่ๆใน Apple Podcast ต่อไปนี้เป็นเครื่องมือและประสบการณ์ใหม่ๆ อันน่าตื่นเต้นที่สุดที่ผู้ใช้งานสามารถตั้งตารอพบได้เลย ฟังเพลงร่วมกับครอบครัวและเพื่อนๆด้วย Collaborative Playlist สมาชิก Apple สามารถสร้าง Playlist ร่วมกับครอบครัวและเพื่อนๆได้ โดยผู้ใช้งานสามารถเชิญผู้อื่นให้เลือกและแก้ไขเพลง รวมถึงกระทั่งเพิ่มอีโมจิเพื่อโต้ตอบกับเพลงบางเพลงได้ เพลิดเพลินกับประสบการณ์ Apple Music Sync อันสมจริงมากยิ่งขึ้น ด้วยคุณสมบัติความต่อเนื่องของกล้อง โดย Apple Music Sync และคุณสมบัติความต่อเนื่องของกล้อง ผู้ใช้งานจะสามารถเห็นตัวเองบนจอ และฟิลเตอร์กล้องแบบใหม่หมดได้ในขณะที่พวกเขาร้องคลอไปกับเนื้อเพลงที่ตนเองโปรดปราน ทำความรู้จักกับศิลปินผู้อยู่เบื้องหลัง เพลงที่คุณโปรดปรานด้วย Song Credit ใน Apple Music แฟนเพลงสามารถดูข้อมูลเพลงทั้งหมดเกี่ยวกับศิลปินที่มีส่วนร่วมในเพลงที่ตนเองโปรดปราน รวมถึงตำแหน่งและเครื่องดนตรีที่พวกเขาเล่น มีส่วนร่วมกับเพลงที่กำลังเล่นอยู่ในรถด้วย SharePlay Apple Music กำลังจะนำ SharePlay ไปไว้ในรถยนต์ เพื่อให้ทุกคนจะสามารถเลือกเพลงที่กำลังเล่นอยู่ได้อย่างง่ายดาย โดยเมื่อผู้ใช้งานอยู่ในรถ และกำลังฟังเพลง Apple Music ผู้อื่นที่มีอุปกรณ์ iPhone ที่เชื่อถือได้ จะได้รับคำแนะนำให้เข้าร่วม session โดยอัตโนมัติ โดยผู้ฟังจะสามารถควบคุมเพลงได้จากอุปกรณ์ของตนเอง ถึงแม้จะไม่เป็นสมาชิก Apple Music ก็ตาม สตรีมรายการวิทยุทุกหมวดหมู่ของ Apple Music ได้บน Apple Podcast สมาชิกจะสามารถรับฟังรายการวิทยุระดับรางวัลแบบปลอดโฆษณาของ Apple Music ได้ทุกหมวดหมู่ใน Apple Podcast ซึ่งสมาชิกจะสามารถติดตามรายการส่วนบุคคลที่ดาวน์โหลดได้แบบอัตโนมัติ และรับการแจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ทันทีที่ปล่อยออกมา ดูแผนที่ออฟไลน์ด้วยการแตะเพียงแค่ครั้งเดียวบน Apple Map ผู้ใช้งานสามารถเลือกพื้นที่บนอุปกรณ์ของตนเอง แล้วดาวน์โหลดได้อย่างง่ายดายด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว โดยในขณะที่ออฟไลน์อยู่ผู้ใช้งานจะสามารถเข้าถึงระบบนำทางแบบเลี้ยวต่อเลี้ยวสำหรับการขับรถ การเดิน บริการขนส่งสาธารณะ และการขี่จักรยาน ดูเวลาถึงที่หมายโดยประมาณ ค้นหาสถานที่ต่างๆ ในแอปแผนที่และอื่นๆ ดูสถานที่ชาร์จที่พร้อมให้บริการสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบเรียลไทม์ ผู้ใช้งานแอปแผนที่ซึ่งใช้รถไฟฟ้าจะสามารถดูสถานที่ชาร์จ ซึ่งพร้อมให้บริการที่คัดกรองด้วยเครือข่ายการชาร์จ ประเภทการชาร์จ และอื่นๆ ได้แบบเรียลไทม์ และผู้ใช้งานซึ่งใช้ยานพาหนะที่ใช้งานร่วมกันได้ จะสามารถกำหนดเครือข่ายการชาร์จที่ต้องการได้ สำรวจสถานที่กลางแจ้งยอดเยี่ยม ด้วยเส้นทางเดินป่าในอุทยานแห่งชาตินับพันแห่ง แอปแผนที่จะช่วยค้นหาเส้นทางเดินป่าในอุทยานแห่งชาตินับพันแห่งทั่วสหรัฐได้ง่ายยิ่งกว่าที่เคย ด้วยบัตรสถานที่ซึ่งรวมข้อมูลโดยละเอียด อย่างเช่น ประเภทและความยาวของเส้นทาง ความยากง่าย และความสูงสะสม ประสบการณ์กำลังเล่นอยู่แบบใหม่หมดของ Apple Podcast ผู้ฟังจะได้เพลิดเพลินกับดีไซน์กำลังเล่นอยู่ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ นำเสนอพื้นหลังแบบไดนามิกที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย ซึ่งแสดงงานศิลป์ของพอดคาสต์และมอบการควบคุมที่ปรับปรุงใหม่สำหรับการจัดคิว เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อของพอดแคสต์ด้วยงานศิลป์ของแต่ละตอน ด้วยการรองรับงานศิลป์ของแต่ละตอนทั่วทั้ง Apple Podcast ผู้ฟังจะสามารถสำรวจรายละเอียดของแต่ละตอนได้มากยิ่งขึ้น และยังทำให้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วย ในการดูตัวอย่างการเล่นหรือการติดตามพอดแคสต์ด้วยดีไซน์ใหม่ของตอนต่างๆ รายการและช่องในรายการถัดไป เชื่อมต่อกับสมาชิกแอปชั้นนำบน Apple Store โดย Apple Podcast ผู้รับฟังจะสามารถเข้าถึงรายการใหม่ๆ และประโยชน์อื่นๆ ด้วยการเชื่อมต่อกับแอปชั้นนำเข้ากับเกณฑ์บน Apple Store เจาะลึกยิ่งขึ้นกับซีรีส์โปรดของ Apple Book ด้วยหน้าซีรีส์ใหม่ของ Apple Book ผู้ใช้งานจะสามารถดูหนังสือทั้งหมดที่อยู่ในซีรีส์สลับระหว่างอีบุ๊กและหนังสือเสียง ซื้อและอ่านเรื่องถัดไปในซีรีส์ซึ่งอิงตามคำแนะนำในการอ่านของตนเอง ค้นหาและแนะนำสำหรับซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกันและอื่นๆ ได้อย่างง่ายดาย แสดงบัตรประจำตัวแก่ธุรกิจต่างๆ ที่ใช้ iPhone และ Apple Wallet ภายในปีนี้เป็นต้นไปธุรกิจต่างๆ จะสามารถรับการแสดงบัตรประจำตัวใน Apple Wallet โดยไม่ต้องมีฮาร์ดแวร์ใดๆเพิ่มเติม ซึ่งจะทำให้คล่องตัวยิ่งขึ้นในการตรวจสอบอายุของลูกค้าแต่ละคนสำหรับสิ่งต่างๆ อย่างเช่น การซื้อแอลกอฮอล์หรือเพื่อยืนยันตัวตนของลูกค้าในการจ่ายเงินสำหรับการเช่ารถและอื่นๆ โดยการแสดงบัตรประจำตัวของตนในแอปกระเป๋าสตางค์อย่างปลอดภัยและราบรื่นกับธุรกิจที่สามารถใช้งานได้ ผู้ใช้งานเพียงแค่ยื่น iPhone หรือ Apple Watch ไปไว้กับ iPhone ของธุรกิจนั้นๆ ผู้ใช้งานจะได้รับข้อความว่ามีการขอข้อมูลใด และฝ่ายผู้รับจะเก็บข้อมูลใดเอาไว้หรือไม่ จากนั้นผู้ใช้งานก็จะได้รับคำขอให้ยืนยันตัวตน และให้การยินยอมด้วยการใช้ Face ไอ ดี หรือ Touch ไอ ดี แชร์และขอตำแหน่งโดยใช้ค้นหาของฉันด้วยข้อความและแอปแผนที่ ผู้ใช้งานจะสามารถแชร์ตำแหน่งของตนเอง และขอตำแหน่งของผู้อื่นผ่านทางค้นหาของฉัน ได้โดยตรงในข้อความด้วยตัวเลือกตำแหน่งใหม่ในเมนูการส่ง จากตรงนี้ผู้ใช้งานก็สามารถสร้างเส้นทางไปยังตำแหน่งของผู้คนนั้นได้ในแอปแผนที่ แชร์สิ่งของต่างๆ โดยใช้ AirTag และการค้นหาของฉัน สิ่งของที่แชร์สำหรับอุปกรณ์เสริม AirTag และเครือข่ายค้นหาของฉัน จะช่วยให้เจ้าของอุปกรณ์สามารถเชิญผู้อื่นได้สูงสุด ห้า คน ให้เข้าร่วมกลุ่มแชร์ได้ โดยทุกคนในกลุ่มจะสามารถเห็นตำแหน่งของสิ่งของ แต่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนการติดตาม ซึ่งเป็นที่ต้องการ สมาชิกของกลุ่มแชร์ยังสามารถใช้ค้นหาของฉัน เพื่อรับเส้นทางไปยังสิ่งของดังกล่าว และใช้คุณสมบัติตำแหน่งที่ตั้งจริง เพื่อช่วยชี้ตำแหน่งของ AirTag ที่แชร์กัน ความพร้อมใช้งาน iOS เจ็ด iPadOS เจ็ด macOS Sonoma watchOS สิบ และ tvOS เจ็ด รุ่นเบต้าสำหรับนักพัฒนาพร้อมให้บริการสำหรับสมาชิกโปรแกรมนักพัฒนาของ Apple ที่ developer dot apple dot com ส่วนรุ่นเบต้าสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปจะสามารถใช้งานได้ในเดือนหน้าที่ beta dot apple dot com คุณสมบัติซอฟต์แวร์ใหม่จะพร้อมให้ใช้งานภายในปีนี้ ในรูปแบบการอัปเดตซอฟต์แวร์ฟรี คุณสมบัติแอปพลิเคชันและบริการบางประเภทอาจใช้ไม่ได้ในบางภูมิภาคหรือบางภาษา ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ